เค้ก3อย่างในสูตรเดียวกันนะคะเพื่อนๆ <laughs> เค้กเชอรี่แอปเปิ้ลลูกพรุนนะคะ นี่3อย่างในสูตรเดียวกัน เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะเพื่อนๆยายตาทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันจ้า วันนี้จะมาทำขนมเค้กง่ายๆสไตล์ยายตานะคะเพื่อนๆ เชอรี่ ลูกพรุน วอลนัท แอปเปิ้ล เมื่อวานยายเอาออกมากิน กินแล้วก็มันเนาะอยากกินพร้อมกันที่มันเหลือจริงๆยายตาจะทำ <laughs> สาคูเปียก แฟนยายบอกทำขนมเค้กทำขนมเค้กโอเคทำขนมเค้กให้ปีหมื่นเราจะทำสาคูเปียกกินกัน <laughs> เนาะเดี๋ยวมาดูกันนี่นะคะแอปเปิลที่ยายเอาออกมาจาก ข้างนอกนะยัง สดอยู่เลยนะที่ยายแช่ไว้นะ เห็นไหม ยังสดๆอยู่เลยนี่ เดี๋ยวจะชิมให้ดู สดเหมือนเดิมเลยเพื่อนๆอร่อยเหมือนเดิมเลย ได้แล้วยายจะเอาวอลนัทไปปั่นนะกะเอาทุกอย่างกะเอานะคะไม่ชั่งวันนี้ยายจะเน้นพวกผลไม้แป้งใส่นิดหน่อยเนาะเน้นผลไม้เยอะๆแล้วก็ปั่นวอลนัทก่อนนะ ปั่นวอลนัทเสร็จแล้วยายจะใส่แป้งแค่ขีดครึ่งนะคะ <laughs> ยายขี้เกียจลงไปเอาใต้ดินมันมีอยู่หน่อยนึงปกติยายใส่3ขีดแต่ว่ายายจะทำอีกชั้นหนึ่งเนาะ ใส่ไข่ไป2ฟองนะคะ คือ มีแค่นี้ก็จะทำแค่นี้ขี้เกียจลงไปเอาแป้ง ในห้องใต้ดิน นี่ แล้วก็ เนยก็กะกะเอาอันนี้ก็คือครึ่งหนึ่งเดี๋ยวยายจะทำอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ ไม่ทำไม่เหมือนทุกครั้งที่ทำนะคะ คนละอย่างกันทำไปมั่ว <laughs> น้ำตาลขีดหนึ่ง ยายใส่เกลือไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาปั่นกัน เกลือใส่ไปแล้วเด้อ ค่ะแป้งได้มาแล้ว แล้วยายก็จะไปปั่นอีก เนาะ ทุกอย่างยายกะเอานะคะนี่ยายก็จะใส่แป้งอีกขีดหนึ่งน้ำตาลครึ่งขีดแล้วก็เนย3อย่างนะคะ ในเนี้ยมาปั่นใหม่อีก นี่นะคะแป้งรอบ2ได้แล้ว อันนี้แป้งรอบแรกของเรานะคะเพื่อนๆยายขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจให้มันเลอะมือ โอ้ย โอ้ยลืมรัด นี่นะคะ ขี้เกียจให้มันเลอะมือ เสร็จแล้วเพื่อนๆยายเอาไอ้นี่มา จิ้มจิ้มหน่อย เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เอาผลไม้ใส่เข้าไป ใส่เยอะๆเลย ใส่แบ่งพวกแบ่งผักแบ่งพวกแล้วรวมกันเพื่อนๆแบ่งผักแบ่งพวกดีกว่าเนาะ รวมกันเดี๋ยวไม่รู้ว่าอันไหนอร่อย <laughs> นี่จะใส่ให้เยอะๆเลยนะคะ เน้นผลไม้ เชอรี่นี่ยายเอาเมล็ดออกแล้วนะคะ ตอนเอาออกไม่ได้ทำให้ FC ดู แล้วก็จะมา แอปเปิลนะคะ มาแอปเปิล แอปเปิล นี่นะคะ ลูกพรุนยายขอตัดให้มันชิ้นใหญ่เกินนะหรือว่าใส่เบียดเบียดกัน หั่นไหมลูกพรุน ทำยังไงอะ มันใส่ไม่ได้ หั่นให้มันชิ้นเล็กไหมหรือใส่อย่างนี้เลย เอาอย่างนี้เลยก็ได้เนาะ เอาไปอย่างนี้อย่างนี้ ให้มันชิดชิดกัน เน้นผลไม้นะคะ เดี๋ยวเรียงก่อนเด้อ ดูมันไม่สวยเพื่อนๆเดี๋ยว เอาแอปเปิลมาลูกหนึ่ง มาใส่ตรงนี้ จริงๆมันก็มองไม่เห็นหรอกเดี๋ยวเอาแป้งมาทาข้างบนอีกก็มองไม่เห็นหรอกเพื่อนๆแต่ก็ อยากให้มันเห็นตอนนี้สวยๆ <laughs> อยากให้มันเห็นตอนนี้สวยๆเดี๋ยวแป้งมาโปะอีกก็ไม่เห็นแล้ว นะ เดี๋ยวนะ นี่นะคะทีนี้ก็เอาแป้งอันที่สองของเรามาโรย หน้า แป้งอันที่สอง มีเนยมีน้ำตาล มีแป้ง เสร็จแล้วไปลงเตาอบนะคะนี่ เนาะ ในระหว่างที่รอขนมเค้กมาทำสาคูเปียกเรานะคะตั้งน้ำนะคะ น้ำกับน้ำตาลลงไป อันนี้หวานเค็ม แล้วแต่เรานะคะ เกลือจริงๆเขาใส่ใน น้ำกะทิอะเนาะแต่อันนี้เราใช้กะทิกระป๋องเราก็เลยใส่ไปในนี้เลยนะคะ น้ำตาลละลายแล้วก็ชิมรสชาติเอานะคะเพื่อนๆหวานเค็ม เสร็จแล้วก็ใส่สาคูลงไปเมื่อกี้หก สาคูใบเตยนะคะ ยายทำไม่เยอะยายทำแค่ กินคนเดียวเนาะแฟนยายไม่กิน กินสองรอบ นี่นะคะ ใส่สาคูลงไป นี่ใส่ข้าวโพดนะคะวันนี้สาคูเปียกข้าวโพด อันนี้ก็แล้วแต่เราชอบน้อยชอบเยอะก็แล้วแต่เรานะคะ ง่ายๆสไตล์ยายตามันไม่เห็นอะ นี่นะคะสาคูเปียกข้าวโพดยายก็ได้แล้ว นี่ ก็ทิ้งไว้ก่อนเนาะทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็จะจับตัวกันเป็นก้อนเนาะ ไอตาใสๆนี่ก็แล้วแต่นะถ้าไม่ต้องคนให้มันใสหมดนะมันจะไม่น่ากินนะเนาะ อันนี้คือแบบว่าไม่ต้องให้มัน ใสหมดเลยอะเนาะมันก็นี่แล้วแต่คนเนาะแต่ยายเอาไว้ขนาดนี้แหละทีนี้ก็ทิ้งไว้ ก็สักพักหนึ่งแล้วค่อยมาราดกะทิกินนะ นี่นะคะเพื่อนๆเราเอาไว้ให้มันนานกว่านี้หน่อยเขาก็จะติดจับกันเป็นก้อนนะคะนี่ ได้แล้ว ตักใส่ถ้วย ส่วนตากลางๆเนี่ยถ้า ใครไม่อยากให้มัน อยากให้ได้ตาเล็กตาใหญ่ก็คนอยากให้มันไม่ให้ตามันใหญ่เท่านี้ก็ คนไปอีกหน่อย มันก็จะใสเนาะนี่ ใส่กะทิ นะคะ โอ้กะทิยังแข็งอยู่เลยเพื่อนๆจริงๆยายว่าจะรอนั่นแหละแต่ว่ากะทิมันแข็งยายก็เลยจะมาเอาใส่ไปในร้อนๆอย่างเงี้ย นี่ นะคะ นี่เขาก็จะได้ละลาย นี่ น่ากินไหม นี่นะคะสาคูเปียกข้าวโพดยายตาก็ได้แล้วนี่มากินกัน ส่วนขนมเค้กก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมน่ากินไหมขนมเค้กยาย นี่ เนาะเดี๋ยวให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวจะพามาตัดนะนี่ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาชิมกันดูนะคะ ไม่ชิมหรอกกินไปแล้วยาย <laughs> กินสาคูไปแล้ว เอาไปให้พี่เมินชิม รสชาติมันก็ อร่อยอยู่แล้วแหละ นี่มันจะ ช่ำๆหน่อยนะคะเพราะว่าผลไม้เยอะ มันจะไม่กรอบนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำผลไม้ ผลไม้มันออกน้ำมาเฮ้ยเห็นไหม เดี๋ยวขอล้างมือก่อนนะคะ อยากกินอะไรก็เลือกเอาอันนี้เชอรี่นะคะ อันนี้เชอรี่ อันนี้อะไร โอ้อันนี้พรุนด้านโน้นแอปเปิลด้านโน้นแอปเปิล นะ นี่ยายจะตักให้ดูหน่อยนะตักให้ดู ถือกล้องด้วย ถ่ายไม่ค่อยเป็นกับเขาหรอกเพื่อนๆเลย นี่นะคะ เห็นไหม หนาๆเลย ร้อนๆอยู่นะคะไม่มีไอ้วิปปิ้งครีม มาราดนะคะ อันนี้ก็มาดู อันนี้ก็แอปเปิลนะคะนี่เห็นไหมเพื่อนๆโอ้กล้องไม่โฟกัสนี่ เห็นไหม แอปเปิล เดี๋ยว นี่เห็นไหม อะไรจะเหมือนอะไรจะง่ายขนาดนั้น สาม อะไรนะ สามอย่างในสูตรเดียวกันนะคะ เค้กเชอรี่เค้กแอปเปิลเค้ก ลูกพรุนเฮ้ยใครจะทำได้เหมือนยายตะไม่มีอีกแล้ว มั่วได้น่าอร่อยเหลือเกิน <laughs> ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ มีคนบอกว่าให้เขียนนู่นเขียนนี่ให้ยายเขียนไม่เป็นยายทำอะไรยายไม่มีสูตรไงเพื่อนๆยายก็เลยนั่นแหละบอกไปตามปากที่ยายพูดนั่นแหละเนาะ เนาะเนี่ย มีวิปปิ้งครีมก็มาโรยๆไม่มีวิปปิ้งครีมก็กินอย่างนี้หรือว่าเอาโยเกิร์ตมาโรยก็ได้เนาะ ดูก่อนถ้าวันไหนยายอยากกินยายจะกินโชว์ นี่อันนี้คือสาคูของเรานะคะนี่สาคูยายกินไปแล้ว เนาะเลยอีกรอบหนึ่งก็หมด ไปคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ เค้ก3อย่างในสูตรเดียวกันนะคะเพื่อนๆ <laughs> เค้กเชอรี่แอปเปิลลูกพรุนนะคะนี่3อย่างในสูตรเดียวกันเดี๋ยวตามมาดูกันนะคะเพื่อนๆยายตาทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันจ้า